เว็บไซต์ไทยมีงานทำให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รวมตำแหน่งงานภาครัฐ ภาคเอกชน และตำแหน่งงานจากบริษัทจัดหางาน เพื่อผู้หางานเข้าถึงตำแหน่งงานที่สนใจเหมาะสมกับตนเอง วันนี้พบกับเราอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการข่าวสั้นแรงงานศูนย์ระยองฮิตอนที่ 4 ซึ่งศูนย์ได้รวบรวมตำแหน่งงาน 5 อันดับแรก ที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุด ในพื้นที่ภาคตะวันออก ประจำเดือนมกราคม 2566 จากเว็บไซต์ไทยมีงานทำ จะมีตำแหน่งอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
1. เสมียนรับส่งและแยกประเภทจดหมาย ไปรษณีย์ภัณฑ์ ได้แก่ ผู้ที่ทำหน้าที่ให้บริการทางไปรษณีย์ ณ ที่ทำการไปรษณีย์ จัดแยกประเภทของจดหมาย ไปรษณีย์ภัณฑ์ และอื่นๆ เพื่อจัดส่งไปยังสถานที่ต่างๆ เก็บบันทึก การรับส่งไว้เป็นหลักฐาน ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้อง และควบคุมดูแลผู้ปฏิบัติงานอื่นๆ มีความต้องการ 500 อัตรา 2. ผู้คัดคุณภาพและทดสอบผลิตภัณฑ์ ยกเว้นอาหารและเครื่องดื่ม ได้แก่ ผู้ตรวจสอบสินค้าและบริการให้เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งถูกต้องหรือสอดคล้องตรงตามแผนที่ได้วางไว้ ทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณ มีความต้องการ 341 อัตรา 3. พนักงานรับส่งข่าวสาร หีบห่อสิ่งของ และสัมภาระ ได้แก่ ผู้ทำหน้าที่ส่งเอกสาร ยกขนย้ายหีบห่อสัมภาระ และสิ่งของอื่น หรือถือกระเป๋า หรือขนสัมภาระโดยเฉพาะในโรงแรม สถานีขนส่ง สถานีรถไฟ และสนามบิน ติดตามส่งจดหมาย และส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปยังที่หมาย มีความต้องการ 317 อัตรา 4. เสมียนคลังสินค้า ได้แก่ การจัดเตรียมสินค้าตามคำสั่งซื้อ เพื่อจัดส่งสินค้าให้ขนส่งประจำวัน ตรวจนับสินค้าภายในคลังสินค้า ควบคุมตรวจสอบการรับส่ง คืนสินค้า นำเข้าระบบและเก็บบันทึกข้อมูล ทำรายงานและทำงานร่วมกับพนักงานในคลังสินค้า มีความต้องการ 219 อัตรา และ 5. ช่างเทคนิคด้านวิศวกรรมเครื่องกล ได้แก่ ผู้ที่ทำงานด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการค้นคว้า วิจัย ด้านวิศวกรรมเครื่องกล การออกแบบ ผลิต ประกอบ ติดตั้ง บำรุงรักษา และซ่อมแซมเครื่องจักรกล มีความต้องการ 212 อัตรา
นอกจากตำแหน่งงานที่นายจ้างและสถานประกอบการแจ้งความต้องการแรงงานแล้ว ยังมีสถานการณ์ตลาดแรงงานในด้านอื่นๆอีก จะมีอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตามรับชมตอนต่อไปในรายการข่าวสั้นแรงงานศูนย์ระยองฮิ และรายการอื่นๆ ทางช่องศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกนะคะ สวัสดีค่ะ